ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์ กุลภาครับเข้ามาที่สโมสรสัญญาบัตรสโมสรนายทหารนรข ที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแม่น้ำโขงครับเพราะว่าวันนี้ครับทางด้านสถานีเรือนรขท่าพนมครับจับยึดกัญชาได้200 กิโลกรัม รู้สึกว่าณเวลานี้นะครับพวกยาเสพติดมันทะลักเข้ามาวันก่อนก็200 กว่าเหมือนกันตชดนั้นเขายึดได้ เดี๋ยววันนี้ครับทางท่านพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยมก็จะเป็นผู้แถลงข่าวเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ในขณะนี้ครับทางท่านพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยมครับที่เห็นอยู่ในภาพ ท่านผบ.นรข กำลัง เตรียมการในการที่จะแถลงข่าวในการตรวจยึดกัญชา 200 กิโลกรัม จาก น้ำก่ำอำเภอธาตุพนมนะครับโดยสถานีเรือ ธาตุพนม ครับท่านผู้ชมครับกัญชาล็อตนี้เนี่ยพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยมนะครับ ท่านผบ.นรข แล้วก็ทางท่านนาวาเอกณัฐเกียรติ มนขุนทศผบ.นรขเขตนครพนมท่านนาวโทสัญญาหน้าจอมหัวหน้ายุทธการนรข จะได้ร่วมกันแถลงข่าวการยึดกัญชา หรือว่ายาเสพติดประเภท 5 สถานที่จับกุมคือบริเวณ ถนนข้างป่าช้าท้ายหมู่บ้านบ้านคับพวงหมู่ที่ 4 ตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมนะครับ สำหรับสถานการณ์ก็คือเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2558 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ท่านนาวาตรีบุญเชิดนะที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ ท่านนาวาตรีบุญเชิด กุลอัมพานะหัวหน้าสถานีเรือธาตุพนมได้รับแจ้งว่า จะมีการลักลอบขนยาเสพติดมาที่บริเวณดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาประมาณ 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาก็ไปดักก็ปรากฏว่า ได้ไปพบ กัญชาจำนวน 200 แท่งหรือว่า 200 กิโลกรัมอย่างที่กำลังจะมีการแถลงข่าว สำหรับสถานการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทางท่าน พลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยม ท่านผบ.นรขนะครับว่าสถานการณ์ยาเสพติดในขณะนี้เป็นอย่างไร
ก็เป็น สินน้ำใจเล็กน้อยสำหรับผู้ปฏิบัติงานได้ดีแล้วก็
ครับ
ทำงานให้ตำรวจ
ในโอกาสเดียวกันนี้ก็ทางท่านผบ.นรขครับมี รางวัลน้ำใจสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับมอบให้ทางท่าน นาวาตรีบุญเชิด แล้วก็ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับ ครับขออนุญาตเรียนถามท่านผบ.ถึงการจับยึดกัญชาซึ่งถือเป็นจำนวนมากเลยครับแล้วก็บ่อยมากครับ
คือในรอบนี้เราได้รับข่าวนะครับจาก สายลับก็แจ้งมาว่าจะมีการขนกัญชาข้ามมานะครับที่ธาตุพนม เราก็ ช่วงประมาณสัก เวลา 20 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เราก็วางกำลังโดยสน.เรือธาตุพนมโนทีบุญเชิด ก็รับคำสั่งไปดำเนินการก็จัดชุดลาดตระเวนกับชุดเคลื่อนที่เร็วจากบกนขเขตนครพนมนะครับของเราเนี่ย ไปวางกำลัง สกัดกั้นแล้วก็เพื่อดักจับ ก็ปรากฏว่าจากการลาดตระเวนก็พบนะครับที่ข้างป่าช้า นะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์พร้อม รถพ่วงนะครับบรรทุก ของมา6กระสอบนะครับถุงปุ๋ยมา6กระสอบเราก็ดำเนินการขอเข้าตรวจค้นขณะเข้าจับกุมก็ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัวก็ขับรถหนีปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม เจ้าตัวก็วิ่งหนีไปเราก็จับไม่ทัน นะครับก็ได้แต่ของกลางนะครับได้แต่กัญชามาตรวจนับก็ปรากฏว่าเป็นกัญชาจำนวน200 กิโลกรัมนะครับ200ห่อห่อละ1กิโลกรัมรวมทั้งหมด200กิโลกรัม นะครับก็ที่เอามาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับในช่วงที่ผ่านมาประมาณเดือนเศษนี้จะเห็นว่าในจังหวัดนครพนมเรามีการจับกุม กัญชา ได้บ่อยครั้งนะครับ2ครั้งเนี่ยเกิดในอำเภอเมืองเรานี้เองนะครับแล้วก็ครั้งนี้เกิดที่ธาตุพนมเอาไล่ๆง่ายๆก็คือจาก292กิโลของนรขสน.เรือนครพนมแล้วก็300กิโลของตชด.และครั้งสุดท้ายนี่คือ200กิโลของนรข.ที่จับกันมาได้เนี่ย ก็เป็นการดำเนินการ วางแผนร่วมกันเป็นการปฏิบัติงานร่วมกันทั้งตำรวจทหาร ในพื้นที่นะครับการทำงานเนี่ยเป็นการสกัดกั้นพื้นที่ในแนวแม่น้ำโขงเนี่ยมันกว้าง นะครับทอดยาวไปเราไม่มีกำลังเพียงพอจำเป็นต้องร่วมดำเนินการกันวางแผนแล้วก็ปิดพื้นที่ร่วมกันโดยการแบ่งกำลังกันในการปิดพื้นที่เพราะฉะนั้นกัญชาบางส่วนก็อาจจะขึ้นมาที่บริเวณที่นรข.พื้นที่นรข.รับผิดชอบบางส่วนก็อาจจะไปขึ้นที่ตชด.อาจจะไปขึ้นที่ทหารพรานหรือขึ้นที่ตำรวจก็แล้วแต่กรณี ก็เป็นการดำเนินการจับกุมแล้วก็เราสามารถดำเนินการจับกุมได้ต้องยกความดีให้กับการปฏิบัติงานแบบบูรณาการของหน่วยในพื้นที่ ซึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้โดยท่านผู้กำกับ พันตำรวจเอก ธีรรัตน์นาทีรัตน์ท่านได้กรุณาครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีกับทางนรข.เราก็สามารถดำเนินการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพก็ฝากทาง นักข่าวท่านช่วยประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประชาชนในพื้นที่ขอความร่วมมือในเรื่องเบาะแสหรือข่าวสารที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับหากเห็นว่านครพนมเราจะเป็นเมืองที่มีความสุขได้นะครับถ้าปราศจากยาเสพติด ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นยาบ้าก็ดีกัญชาก็ดี เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเยาวชนในพื้นที่ ไม่เอาสิ่งพวกนี้ไปใช้ เราก็จะมีเยาวชนอนาคตของชาติที่ดีก็ฝากประชาชนในพื้นที่ขอความกรุณาหากมีเบาะแสหรือรู้ข่าวสารต่างๆให้แจ้งนะครับแจ้งนรข.นะครับ1696ก็ได้หรือแจ้งศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดก็ได้แจ้งทาง โรงพักต่างๆที่มีอยู่นะครับในพื้นที่ตัวเองก็ได้นะครับขอให้มีแจ้งมาแล้วเราจะดำเนินการ เราเป็นกำลังในการปฏิบัติในการจับกุมหากมีข่าวสารเราก็สามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็ฝาก ทางสื่อมวลชนนะครับช่วย แจ้งกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ลุงครับมีอะไรไหม
ครับท่านครับ ทุกครั้งที่มีการจับยึดหรือจับ ยาเสพติดเนี่ยฮะก็จะมีเพื่อนบ้านมาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ทราบว่าเรามีการประสานงานมีการแลกเปลี่ยนข่าวสารอย่างไรหรือไม่
ปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาความจริงแล้วเนี่ยจะเห็นว่ากัญชาส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากเราจับได้คือข้ามแม่น้ำโขงทั้งนั้นนะครับก็จากประเทศเพื่อนบ้านน่าจะเป็นเหตุมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา น่าจะเป็นแหล่งผลิตหรือแหล่งปลูกเนี่ยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่ง ถ้าปราบก็คือต้องปราบในที่ต้นเหตุก็คือพื้นที่ที่ผลิตถ้าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยช่วยดำเนินการกวาดล้าง กัญชาพื้นที่หรือไร่กัญชาที่ปลูกในพื้นที่ตนเองเนี่ยก็จะทำให้เราในแบ่งเบาภาระในเรื่องของยาเสพติดที่จะข้ามมา ก็ต้องฝากทาง จังหวัดนครพนมผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเมื่อมีการประชุมร่วมกันหรือไปปรึกษาหรือกันระหว่างแขวงกับเราก็ขอความร่วมมือเขาให้เขาช่วยดำเนินการ ตรวจสอบตรวจตราแล้วก็กวาดล้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันก็จะลดลงไปเราก็ทำงานสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นนะครับ
ขออนุญาตถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่ครับว่าตอนนี้ เนื่องจากท่าพนมเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ การระบาดของยาเสพติดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คงยังมีอยู่เนืองๆนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการกดดันเยอะขึ้นเพราะว่าการข่าวเราเนี่ยนะครับเราทราบเนี่ยมีเบาะแสว่าจะมีการขนมาบ่อยๆนะครับก็มีการดักจับกันกดดันหลายด้านนะครับจนกระทั่ง น้อยครั้งที่หลุดขึ้นมาได้นะครับครั้งนี้ก็เช่นกันเรามีการข่าวที่ดีร่วมกับนรขนะครับทำให้เราสามารถรู้ว่ามีการนำของขึ้นมา แต่ก็เป็นสิ่งที่ยากมากในการจับกุมเพราะว่าทางฝ่ายตรงข้ามเองก็มีการข่าวที่ดีเหมือนกัน เมื่อเขารู้ว่าตำรวจหรือทหารรู้แล้วเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงที่จะขึ้นในจุดนี้หรือวันนี้เวลานี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ยากมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ยาเสพติดซึ่งเราเห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่ของเรานั้นก็ มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้น เข้มงวดก็สามารถจับยึดได้นะแต่ที่สำคัญที่สุดอย่างที่ทางท่านผบ.กล่าวแล้วว่าต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสนะครับ จึงจะสามารถสกัดกั้นตรงนี้ได้และ ที่เราทราบก็คือทุกครั้งที่มีการจับกุมยาบ้ายาเสพติดก็จะทะลักเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา
มีได้ส่งผู้ชม
แต่ว่า ในล็อตเนี่ยเราคิดว่ามันขายอยู่ในเมืองไทยนะเอามาใช้ในเมืองไทยเพราะว่าโดยปกติเราจับเนี่ยถ้ามันมีฟลอยด์มันจะออกส่งออกต่างประเทศแต่ลักษณะเนี่ยน่าจะอยู่เพียงแค่เมืองไทยก็คืออาจจะเป็นสมุยพัทยาแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเราอะนะครับเอาไปขายฝรั่งบ้างอะไรบ้างที่จัดงานอย่างฟูมูลอะไรพวกนี้
ถ้าส่งถึงปากใต้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
30,000 กิโล30,000
กิโลละ30,000เอา200คูณ
ถ้าเข้าพะงันได้ทางสมุยได้ก็30,000
6 ล้าน ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ6 ล้าน กิโลละ30,000จะเห็นนะครับที่มันอัดนะครับ ความจริงนี่มันอัดเพราะฉะนั้นถ้าเอาออกมาใช้ทีละนิดทีละหน่อย
ของต่างประเทศก็แสนกว่า
โลนึงอะฮะ ขึ้นเป็นสาม
จะหมดยังไง ไอ้มันหาไล่หมดยังไง